เอเรียสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวกระทืบหนังทุกคนนะครับอยู่ผมดีเจกราฟเช่นเคยครับผมกับรายการจ่มใส่หนัง กับน้องจิ้งหรีดเนี่ยนะครับผมก็ถ้ามีเสียงน้องไงก็อย่ารำคาญแล้วกันผมไม่อยากฆ่ามันเนอะเพราะว่าฆ่าไปหลายตัวแล้ว <laughs> และในคลิปนี้เราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Mulan มู่หลาน น้องๆรู้จัก Mulan หรือเปล่าพี่รู้จักฉะนั้นหนังเรื่องนี้พี่เลยไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเรื่องราวจะว่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งตามใน trailer เลยนะฮะที่ต้องไปออกรบแทนพ่อของตัวเองโดยการแฝงตัวนะครับผมปลอมตัวเป็นผู้ชายเป็นนักรบชายซึ่งมันผิดกฎมากๆเลยนะและในหนังก็จะมีเรื่องราวการผิดกฎการแหกกฎอะไรที่แบบเยอะแยะอีกมากมายที่ขัดต่อข้อคุณธรรมอะไรโอ้โหซึ่งจริงๆแล้ว Mulan ควรจะสื่อไปถึงแบบความห้าวหาญความกล้าหาญอะไรตรงนั้นใช่ปะซึ่ง Mulan ในเวอร์ชันนี้ดูเหมือนกับว่าเรื่องราวตรงนั้นมันจะเป็นรองไปเลยฉะนั้นใครที่หวังอะไรแบบเดือดๆมันๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันยังไม่ได้ใจอ่ะมันยังไม่สุดและถ้าใครที่หวังจะไปเอาแบบเนื้อเรื่องเต็มๆให้คุ้มแบบความยาวชั่วโมงสองชั่วโมงผมบอกเลยว่ามันก็ไม่เต็มว่ะมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเลยคือเรื่องราวทั้งหมดมันแทบจะจบลงในตัวอย่างหนังแล้วยังเหลือเพียงแค่ส่วนท้ายๆนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ถ้าถามผมว่า Mulan เหมาะสำหรับกลุ่มคนดูประเภทไหนผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากจะชิลๆครับผมพักผ่อนในโรงภาพยนตร์หาอะไรแบบเบาๆนอนดูนั่งดูซื้อป๊อปคอร์นกับน้ำรสโปรดของคุณแล้วก็มานั่งกินไปด้วยตลอดทั้งเรื่องนี้คือแบบโอ้โหฟินนะคือหนังมันก็ไม่ได้ออกมาแย่อะไรครับแค่มันรู้สึกไม่ได้ว้าวไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ดูแบบอลังการสมการรอคอยหรือคำล่ำลืออะไรขนาดนั้นคือมันแทบจะกลายเป็นหนัง live action ของดิสนีย์ที่ผมรู้สึกว่ามันเบามากๆเรื่องหนึ่งเลยฉะนั้นผมจะขอให้คะแนนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Mulan ผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่สี่เต็มสิบคะแนนครับผม เย่ คือคุณภาพของหนังมันไม่ได้แย่นะฮะมันไม่ได้ถ่ายเบลอหรือว่าถ่ายไม่สวยอะไรขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่างานประกอบร่างของมันเนี่ยดูออกมาแล้วไม่โอเคเท่าไหร่โดยเฉพาะงานตัดต่อเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายเลยมันเหมือนกับการแค่หยิบจับฉากต่างๆมาตัดต่อร้อยเรียงกันตาม storyboard มาวางแปะแปะแปะไว้จนจบเรื่องถ้าพูดตามความรู้สึกสำหรับผมมันเหมือนหนังที่ทำออกมาเพื่อเอาใจช่างภาพโดยเฉพาะคือใน storyboard ไหนมีฉากที่แบบ dialogue มันพอที่จะหา location สวยๆใส่ได้เขาก็อยากจะใส่เข้าไปอยากจะให้ตัวละครไปยืนตรงนี้ไปพูดมุมนี้มีแสงแบบนี้แล้วก็มีนกบินขึ้นมาแบบนี้คืออะไรวะเนี่ยคือมันมีฉากสวยเพียบเลยฮะในหนังเรื่องนี้แต่มันดูไม่เข้ากันแปลกๆเว้ยบางฉากก็ดูยัดเยียดซะเหลือเกินให้เกิดซีนนี้หนังมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเปิดหนังสือที่เป็นแกลเลอรี่รูปภาพที่มีแต่ภาพสวยๆตามมุมต่างๆแต่ถ้าจะให้มันพูดเป็นเรื่องราวเดียวกันนั้นมันก็ดูแบบยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ยังไปด้วยกันไม่ค่อยได้แต่ภาพสวยนะเออคือจริงๆแล้วหนังเขาอาจจะถ่ายดีก็ได้ฮะแต่เพียงแค่การตัดต่อมันทำให้การเล่าเรื่องมันดูแบบธรรมดาไปหน่อยถ้าถามว่ามันธรรมดาขนาดไหนนะผมคิดว่าถ้าหนังเรื่องนี้ฉายเมื่อประมาณสิบห้าปีก่อนผมจะว้าวกับมันอยู่แต่นี่มันปี ส องพันยี่สิบ แล้ว การเล่าเรื่องแบบนี้ บทพูดแบบนี้นำเสนอแบบนี้ dialogue แบบนี้ ผมว่ามันยังน้อยไปสำหรับหนังในปีนี้ฮะ คือหนังเขาก็พยายามที่จะใส่อะไรมาเยอะมากๆเลยนะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะพาไปได้สุดทุกทาง เอาง่ายๆ คือไม่มีจุด peak เลยในหนังเรื่องนี้สำหรับผม ตัว cameo ตัวตลกก็มาไม่สุดไปไม่สุด ตัวที่มันดูน่าเศร้าน่าสงสารก็กลับทำให้เราไม่ค่อยอินซะงั้น ตัวพระเอกก็ดูไม่ค่อยมีความเป็นพระเอกเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะพยายามที่จะเป็นพระเอกแล้วก็ตามนะ ส่วนในบทพูดนี่คือยิ่งแล้วใหญ่เลยเหมือนผมมานั่งดูละครเวทีระดับโลก ที่มีการนำเสนอหรือการสื่อสารระดับมหาลัย คือผมเสียดายองค์ประกอบหลายอย่างมากๆของหนังเรื่องนี้คือมันถูกคัดแล้วก็เลือกมาอย่างดีเลยนะ คือวัตถุดิบเขาดีอะแต่กลับมาตายเพราะความธรรมดาเกินไปของหนัง คือหลายอย่างเนี่ยมันมีความหมายมีนัยยะมีใจความที่ลึกซึ้งและสามารถที่จะขยายความได้มากกว่านี้ แต่น่าเสียดายที่หนังมันเอามาพูดผ่านบทพูดแบบง่ายไปหน่อย คืออยากจะเคลียร์เรื่องนี้ก็จะพูดเรื่องนี้ให้มันจบไปเลยอ่ะจบเลย มันเลยทำให้สิ่งเหล่านี้ดูแบบไม่น่าเชื่อถือเท่าที่ควร ส่วนข้อดีของหนังก็คืออ่ามีภาพสวย sound นี่คือดีมากครับผมกระหึ่มถึงใจ คมชัดทุกเสียงฟุ้งฟิ้งทุก track การแสดงนี่คือดีครับผมดีเกินที่หนังมันเล่าออกมาอีก costume นี่คือน่าจดจำมากผมชอบสุดๆเลย และ prop ประกอบฉากต่างๆ ก็ดูแข็งแรงครับผมดาบเป็นดาบ แล้วก็ ซี จี ที่ไม่รู้จะใส่มาทำไมเยอะแยะนะ โดยเฉพาะอีนกฟินิกซ์ที่ดูจบออกมาแล้วแบบเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ย ก็มีเพจหนึ่งแซวว่าอีนกฟินิกซ์นี่มันเป็น จี พี เอส ให้กับ Mulan เนี่ยนะ <laughs> ซึ่งให้น้ำหนักนกมันหน่อยก็ได้นะ อุตส่าห์เอามาอุตส่าห์ทำ ซี จี ใส่ทั้งเรื่องแหม และผมบอกเลยว่าความรู้สึกหลังจากที่ดูไปครึ่งเรื่องนะ โอ้พระเจ้า ควรจะเปลี่ยนชื่อเป็น Your Name ได้แล้วสำหรับหนังเรื่องนี้ เพราะเหมือนกับว่าฉากที่เขาพยายามจะให้ peak ส่วนใหญ่เป็นฉากที่จะถามชื่อนางเอกว่าเฮ้ยมึงชื่ออะไรอ๋อกูชื่ออันนี้ ไม่ มึงไม่ได้ชื่ออันนี้ มึงชื่ออะไร อ๋อ กูชื่อ Mulan และนี่แหละคือการรีวิวในแบบของผมมันนะ ซึ่งจริงๆแล้วคลิป The New Mutant จะต้องลงก่อน แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันมาทีหลังไง ผมก็ต้องลงคลิปนี้ก่อน ซึ่งจริงๆก่อนมาเธอร์เกมเมอร์ผมก็ต้องลงคลิปนี้ก่อน แต่ก็ช่างมันเถอะถือว่าดูแบบเทเน็ตย้อนกลับเอา สรุปโดยรวมนะครับผม Mulan ไม่ใช่หนังที่แย่อะไรครับผมไปดูแบบชิลๆได้เพลินๆนะสำหรับสี่คะแนนที่อาจจะดูน้อยไปสำหรับใครที่ดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์รีวิวพูดคุยกันได้ที่ข้างล่างนี้เลยครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้เกลียดได้ชังอะไรหนังเรื่องนี้นะ ก็อยากให้รอดูคลิป The New Mutant ละกันครับ เดี๋ยวลงต่อกันเลย เอาเป็นว่าไว้กลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็ผมสวัสดีครับ bye รีบไปจะลงคลิปต่อ เออ ดูจบแล้วถ้าหากว่าชอบหรือว่าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระทืบหนังกันด้วยนะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี see you again bye อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ